รายการเกษตรทำกินของเราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปศึกษาแนวทางการเลี้ยงโคที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พื้นที่ทุ่งไสชัย เราไปเรียนรู้กับอาจารย์พร้อมกันเลยครับ
ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง โค ที่เรามากันในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมรองศาสตราจารย์ดรโอภาสพิมพานะครับเป็น อาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้ เรียกว่าสถาบันขั้นสูงเพื่อความมั่นคงทางอาหารแห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับอาจารย์แล้วที่สถาบันแห่งนี้ครับ ก็มี การเลี้ยงอะไรมากครับ นอกจาก โวโคขุนโคอะไรพวกนี้ครับก็จะมีอะไรบ้าง
ครับ พื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณ 2,000 ไร่กว่านะครับก็มีกิจกรรมเช่นฟาร์มโคเนื้อฟาร์มแพะเนื้อแล้วก็อนาคตอาจจะมีแพะนมด้วยแล้วก็มีฟาร์มเลี้ยงกุ้งตั้งแต่กุ้งกุลาดำกุ้งขาวแล้วก็มีปูมีหอยมีการเลี้ยงปลาซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดทะเลนะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเช่นการปลูกพืชที่ทนต่อสภาวะดินทราย อยู่ติดกับทะเลเนี่ยนะครับก็เช่นมีการปลูกกล้วยหิน บันนังสตาที่ เราเอาพันธุ์มาจากจังหวัดยะลาเพื่อหลีก ส่วนที่เป็น โรคต่างๆเกี่ยวกับกล้วยแล้วก็มีการปลูกพวกมะพร้าวตั้งแต่มะพร้าวแกงมะพร้าวน้ำหอมปลูกปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของงานทดลองว่าในพื้นที่ที่เป็นดินทรายแห้งแล้ง ในอนาคตเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย เราจะสามารถจัดการยังไงที่ยังคงมีอาหารให้กับมนุษย์เราได้บริโภคกันอยู่ทั้งพืชและสัตว์ในสภาวะพื้นที่ที่มันทำเกษตรกรรมแล้วมีความลำบากเนี่ยครับคือพื้นที่แห่งนี้ครับ
อ๋อแล้วก็จะมีการ อาจารย์ก็มีการวิจัยพัฒนามาโดยตลอดในพื้นที่แห่งนี้
ถูกต้องครับ
ครับแล้วเหมือนตอนขณะนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นฟาร์มโคถูกไหมครับอาจารย์เป็นโคเนื้อ
ครับ เรียกว่าเป็น ฟาร์มโค PSU Beef นะครับซึ่งเราตั้งชื่อเป็น
PSUB
PSU Beef Farm ครับ
อืมแล้วเหมือนโคที่เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์อะไรครับอาจารย์
โดยพื้นฐานนะครับเราได้ แม่โคมาเป็นลูกผสมบรามันกับชาโลเล่นะครับเป็นแม่พันธุ์พื้นฐาน
ชาเล่บาร์มา ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นชาโลเล่กับบรามันเนี่ยมันก็จะเป็นพันธุ์ตากนะครับแต่ถ้ามีพื้นเมืองด้วยบางส่วนเนี่ยเขาก็จะเรียกพันธุ์กำแพงแสนเรามีอย่างนี้ทีนี้ตอนนี้เราก็ปรับปรุงพันธุ์โดยการใช้ทั้งผสมจริงและก็ผสมเทียมโดยใช้
อืม ครับ
พ่อพันธุ์ แองกัสแล้วก็วากิวเข้าไปด้วยเพื่อที่จะให้เนื้อที่มีไขมันแทรกได้เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับแล้วเหมือนเนื้อพวกเนี้ยครับก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดถูกไหมครับถ้าแบบว่า
ถูกต้องครับ
ครับแล้ว เหมือน สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ย อาจารย์ได้นำมาเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วได้แบบ พัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้มัน อยู่กับสภาพแวดล้อมบ้านเรายังไงบ้างครับอาจารย์
ครับโดยหลักการของการที่เราจะศึกษาว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะสมกับพื้นที่หรือการจัดการอาหาร
ครับ
จัดการฟาร์มที่เราดำเนินการอยู่เราก็คือเป็นลักษณะการเก็บข้อมูลนะครับจากฐานแม่โคที่เรามีอยู่70ตัวเนี่ยเราก็จะมีการใส่น้ำเชื้อเข้าไปแล้วก็พอลูกออกมาเราก็เชื่อมตั้งแต่การชั่งน้ำหนักแรกคลอด การเจริญเติบโตกินอาหาร ได้กี่กิโล การให้เนื้อยังไงจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการเลี้ยงขุนเลี้ยงขุนคือการเลี้ยงให้อ้วนใช้เวลาเลี้ยงที่นานขึ้นอาจจะเป็น9 เดือนหรือ1 ปีจนกระทั่งส่งไปลงแปรรูปลงเชือดได้เนื้อเปอร์เซ็นต์ซากเท่าไหร่คุณภาพเนื้อเป็นอย่างไรกลิ่นเนื้อรสชาติเนื้อความอร่อยความพึงพอใจของผู้บริโภคนั่นแค่เหล่านี้ครับคือการที่เราทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่การทำพันธุ์จนถึง
อืม
แปรรูปเป็นเนื้อจนกระทั่งถึงผู้บริโภคแล้วเราถึงจะประเมินได้ว่าการ มีพันธุกรรมลักษณะเช่นนี้อาหารเช่นนี้จัดการฟาร์มเช่นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะเอามาเป็นโมเดลเป็นต้นแบบที่จะขยายผลต่อนะครับในเรื่องการศึกษา
อ๋อก็คือที่นี่ก็จะเป็นโมเดลในการเลี้ยงโคให้แก่เกษตรกรถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
ครับ
คือองค์ความรู้ใดๆที่เราทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการฟาร์มเรื่องอาหารเรื่องพันธุ์เรื่องการจัดการของเสียฟาร์มการเพิ่มมูลค่าไปจนถึงเรื่องของปุ๋ยเหล่านี้
ครับ
เราก็จะยกโมเดลเนี่ยไปให้เกษตรกรทำซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายไม่ต้องลองผิดลองถูกเกษตรกรก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นฟาร์มเครือข่ายของมหาวิทยาลัยแล้วก็ มีการทำตลาดร่วมกันเมื่อมีการบริหารจัดการฟาร์มลักษณะคล้ายคลึงกันและคุณภาพโคที่ได้ก็ใกล้เคียงกันแล้วก็จะช่วยกันในเรื่องของการตลาดต่อเนื่อง
อ๋อครับแล้วเหมือนแบบ น้องทราบมาว่าก็คือที่เนี่ยมีแนวทางการพัฒนาก็คือวิจัยเกี่ยวกับอาหารเพื่อลดต้นทุนลดโลกร้อนก็เป็นมีการวิจัยยังไงครับเป็นการทำยังไงครับ
ครับ คือสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยเป็นสัตว์ ที่กินอาหารหยาบนะครับพวกฟางพวกหญ้าต่างๆเป็นองค์ประกอบอยู่ในอาหารเป็นหลักดังนั้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะหมักคือกระเพาะรูเมนเนี่ยก็จะมีการย่อยพวกเยื่อใยเหล่านี้การผลิตแก๊ส มีเทนคาร์บอนแก๊สอื่นๆที่ทำให้มีผลกระทบต่อสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้นดังนั้นการที่เราให้อาหารที่มีความเหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เริ่มที่จะใช้พวกสมุนไพรใช้พืชที่เป็นพืชท้องถิ่นที่มีผลต่อกระบวนการหมักที่มันลด แก๊สที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนเนี่ยเราก็เอามาทดลองนอกจากนั้นแล้วก็คือกระบวนการย่อยสลายอาหารในกระเพาะสัตว์เนี่ยเพื่อแปลไปเป็นเนื้อไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ออกมาที่มูลสัตว์
อ๋อ โลกร้อน
น้อยดังนั้นการสูญเสียโภชนะหรือทำให้เกิด มลภาวะหรือของเสียน้อยที่สุดนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการลดโลกร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับงานวิจัยก็จะไปตั้งแต่เรื่องของการใช้อาหารที่มีราคาถูกลดต้นทุนแล้วก็มาถึงเรื่องของกระบวนการใช้ประโยชน์ในร่างกายการลดโลกร้อนจนกระทั่งเกิดของเสียน้อยหรือของเสียมีคุณภาพไปใช้เพิ่มมูลค่าเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุในระบบการปลูกพืชของพื้นที่ภาคใต้ได้อย่างเหมาะสมดังนี้ครับคือเส้นทางของคำว่าอาหารที่ช่วยให้เกิดประโยชน์และลดโลกร้อนได้ครับ
อ๋อ แล้วเหมือนอาหารตั้งแต่เหมือนลูกวัวยัน การขุนนะครับก็คือเราก็ปรับเปลี่ยน สูตรมาสูตรมันใช้สูตรเดียวกันไหมครับอาจารย์
คนละสูตรครับโดยพื้นฐานของการทำอาหารสัตว์นี่คือว่า
ครับ
มันจะเป็นไปตามความต้องการโภชนะของสัตว์แต่ละ
แต่ละวัยอ๋อ
รุ่นแต่ละอายุแต่ละช่วงของการให้ผลผลิตแต่ละเพศนะครับ
อ๋อยันเพศเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ข่าวเพศผู้เพศเมียก็มีความแตกต่างกันในการต้องการโภชนะ ดังนั้นว่าการทำอาหารก็ต้องมีหลายสูตร
อ๋อ สูตรใช่ไหมครับก็คือก็ขึ้นอยู่กับเพศหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่าง
ถูกต้องครับ
เพื่อให้โคที่ได้มาเนี่ยมีคุณภาพที่สุดถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
และเหมือน อ่าพอเราเนี่ยเริ่มเป็นโคที่เราจะเอามาขุนเนี่ยครับอาจารย์เรา ปรับการเลี้ยงยังไงบ้างไหมครับก็ต้องมีการปรับถูกไหมครับอาจารย์
ครับ ปกติแล้วการขุนโคเนี่ยมันก็มีตั้งแต่การใช้โครุ่นนะครับที่อายุประมาณ2ปีนะครับเข้าสู่กระบวนการขุนหรือบางคนก็อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าขุนโคโครงคือโคที่ผอมโคที่นำมาจากชาวบ้านทั่วไปเข้าสู่กระบวนการเลี้ยงขุนก็มีเหมือนกันดังนั้นการที่เลี้ยงมาเองตั้งแต่เล็กที่มีการให้อาหารดีตลอดมาจนกระทั่งถึงอายุ2
ครับ
ปีน้ำหนักประมาณ
ปีครับ
250 ถึง 300 กิโลกรัม ก็เข้าสู่กระบวนการให้กินอาหารที่มีพลังงานสูงโปรตีนสูงแต่มีความพอดีกับความต้องการที่ไม่ให้มีการสูญเสียออกไปที่มูลดังนั้นการกินที่มีโปรตีนพลังงาน สักระยะหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นพลังงานที่สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโคขุนเนี่ยก็คือเป็นอาหารพลังงานเน้นพลังงานแต่ถ้าเป็นแม่โคที่ให้นมลูกหรือโคในช่วงของ reproductive ระบบการสืบพันธุ์ต่างๆอาจจะเป็นเรื่องของโปรตีนสูงกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้การขุนส่วนใหญ่จะเน้นไปที่พลังงานเพื่อที่จะให้เกิดการสะสมของไขมันในร่างกายโดยเฉพาะเรียกว่า marbling หรือไขมันแทรกในเนื้อ
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นไขมันที่บ่งบอกถึงเรื่องของความอร่อยของเนื้อหรือความนุ่มของเนื้อหรือการที่เราใช้พันธุ์ดีหรืออาหารที่ดีหรือการเลี้ยงที่นานขึ้น
เป็นที่ต้องการ
ปกติการขุนขึ้นอยู่กับตลาดนะครับท้องตลาดบางทีเป็นการขุนระยะสั้น3เดือน4เดือน5เดือนก็คือขายวัวชั่งน้ำหนักน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงระยะแรกเนี่ยนะครับหลังจากนั้น
ครับ
บางคนอาจจะขายเป็นลักษณะเนื้อคุณภาพพรีเมียมเกรดที่ต้องการไขมันแทรกต้องเลี้ยงนานกว่า
อ๋อ
เลย6เดือนไปก็จะเป็น9เดือนหรือเป็นปีหนึ่งโดยเฉพาะพันธุ์ที่ วากิวที่เขาเลี้ยงเป็น2ปีก็มีเพื่อให้ได้เป็นเนื้อที่แบบ
โห2 ปีเลยครับ ไขมันแทรกแบบ
ใช่สร้าง story แล้วก็มีไขมันแทรกที่มันมากแล้วก็ มีคุณภาพเนื้อที่ดีต้องเลี้ยงนานๆอาหารดีๆเหล่านี้นะครับนานไปถึง2ปีก็มี
พอเมื่อถึงความเราจะสังเกตยังไงก่อนที่เราจะจำหน่ายวัวโคขุนนะครับออกไปเนี่ยเรามีการสังเกตการดูยังไงว่าตัวเนี้ยสมบูรณ์แล้วนะพร้อมแล้วที่จะ
ครับ ครับ
สังเกตยังไงบ้างครับ
ครับโคขุนนะครับ เบื้องแรกนะครับการที่โค ขุนที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงโคที่เต็มก็คือจนกระทั่งมัน ได้เนื้อคุณภาพซึ่งเลี้ยงระยะยาวนานเนี่ยมันก็คือ โคน้ำหนักเยอะอันดับแรกสองก็คือคำว่าสมบูรณ์เนี่ยก็คือมองเนื้อมองร่างกายของโคเนี่ยมันแน่นมันเต็มจนกระทั่งเกิดไขมันพอกที่โคนหางใช่ไหมมันจนกระทั่งว่าจากการสร้างเนื้อ
น้ำหนัก อ๋อสังเกตที่โครงหางนะครับ ครับ
พอสร้างเนื้อเต็มมันก็จะเริ่มไปสร้างไขมัน
ครับ
สร้างไขมันเนี่ยมันก็มีลักษณะที่เห็นชัดคือส่วนโคนหางหรือแม้กระทั่งกระดูกซี่โครงส่วนลำตัวต่างๆเนี่ยมันก็จะแน่นหรือแม้กระทั่งหน้าอกเสือร้องไห้นะครับหรือลูกมะพร้าวด้านขาหลังที่โผล่เป็นมัดๆแล้วก็แน่น
อ๋อครับ
ซึ่งคำว่าแน่นก็คือมองจนกระทั่งไม่มีร่องรอยของรอยบุบที่เป็นหลุมของร่างกายเนี่ยนะครับนั่นก็คือ โคที่เต็มโคเต็มบางครั้งเนี่ยไม่สามารถกินอาหารต่อได้ซึ่งมันแน่นมันสร้างอะไรเต็มไปหมดแล้วเนี่ยครับคือโคที่สมบูรณ์ที่จะต้องส่งลงฆ่าลงเชือดเพื่อแปรรูปแต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ได้เลี้ยงโคที่เต็มเพื่อขายเป็นเนื้อคุณภาพแบบนั้นก็คือคำว่าเต็มแบบที่สองก็คือว่า เอาสักระยะสัก3เดือน4เดือนแต่กินอาหารเต็มที่ใช่น้ำหนักขึ้นละซึ่งต่อไปน้ำหนักจะไม่เพิ่มละ
เป็นระยะสั้นใช่ไหมครับ
ดังนั้นเกษตรกรจะรีบขายช่วงนี้โดยชั่งน้ำหนักขายอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้ดูเรื่องของ
อ๋อแต่ว่า เรื่องคุณภาพอะไรเงี้ยไขมันอะไรเงี้ย
คุณภาพหรือซากไม่ได้ดู
ครับ
คือเวลาเขาดูคุณภาพเนื้อแล้วก็จะไปตัดเอาเนื้อสันนะครับ
ครับ
มาวัดพื้นที่หน้าตัดเนื้อสันความหนาไขมันหน้าตัดเนื้อสันไขมันแทรกนะครับเขาเรียกว่าเกรดของไขมันแทรก
อ๋อเป็นเกรด
แล้วก็ส่วนหนึ่งครับใช่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ซากว่าโคตัวนี้พอฆ่าเสร็จน้ำหนักมีชีวิตกี่กิโลพอได้เนื้อมาตัดหัวออกเอาหนังออกเครื่องในออกตัดข้อขาออกเขาเรียกซากร้อนเนี่ย
เราจะแบ่งเป็นเกรด ซากร้อน
มันจะมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์50-60% ก็แล้วแต่แล้วก็ไปเป็นการบ่ม ก็ผ่านไปก็จะหายไปประมาณ 10% ของซากร้อนเนี่ยก็จะเรียกซากเย็นนะครับซึ่งการบ่มเนี่ยทำให้เนื้อนุ่มขึ้นดังนั้นการที่
ครับ อ๋อ
ถามเมื่อกี้บอกว่าไอ้ชิ้นส่วนเนื้อหลังจากเราตัดเรียบร้อยเนี่ยมันคือตัดหลังจากกระบวนการบ่มซึ่งบางครั้งก็จะบ่มโดยปกติก็จะประมาณ20วัน21วันนะครับ
ครับ ครับการตลาด
คือที่ผ่านมาในประเทศไทยของเราก็มีการพัฒนาตั้งแต่พันธุ์ระบบการเลี้ยงการจัดการจนกระทั่งสร้างกลุ่มเกษตรกรมาเป็นสหกรณ์เนี่ยอยู่หลายพื้นที่นะครับ
ครับ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับภาคใต้ต่างภาคก็ต่างพัฒนาในการสร้างกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็งนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกษตรกรเนี่ยพยายามที่จะสร้างความเป็นตัวตน
ครับ
ของการเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงเป็นเนื้อของเกษตรกรออกมาในรูปแบบที่มีคุณภาพเนี่ยนี่คือของกลไกของการพัฒนาเนื้อของบ้านเราเป็นกลุ่มเกษตรกรเป็นสหกรณ์เป็นวิสาหกิจชุมชนแต่ณวันนี้มันมีปัจจัยเรื่องภายนอก
ครับ ครับ
ที่เราเองจะต้องมีการแข่งขันสูงมากเช่นเรื่องของผลกระทบ FTA นะครับ Free Trade Area หรือการ ลด ภาษีนำเข้าต่างๆของข้อตกลง ของออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือประเทศอื่นที่เราทำกันมาเนี่ยมันส่งผลต่อการที่ โคบ้านเราจะต้องไปแข่งขันกับโคต่างประเทศที่เขามีต้นทุนหรือการเลี้ยงการจัดการที่ดีดังนั้นผู้บริโภคบ้านเราก็
ต่างประเทศครับ
มักจะเลือกของต่างประเทศอยู่ดังนั้นการตลาดบ้านเราตอนนี้ก็คือว่าเกษตรกรไทยจะต้องสามารถผลิตและก็สร้างคุณภาพเนื้อให้แข่งขันกับต่างชาติได้ทั้งเรื่องคุณภาพเนื้อและก็ต้นทุนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นส่วนของการที่จะพัฒนาต่อไปว่าทำอย่างไรเกษตรกรไทยยังคงต้องสามารถเลี้ยงโคต่อได้จากการแข่งขันที่สูงในปัจจัยภายนอกประเทศณปัจจุบันนี้ปัญหาด้านการตลาดคือเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่ เราควบคุมยากมากเนื่องจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยเนื้อเถื่อนปัจจัยผลกระทบ FTA แล้วก็ปัจจัยเรื่องของต้นทุนที่สูงในบ้านเราที่เรา ยังพัฒนาระบบการจัดการฟาร์ม เป็นฟาร์มขนาดใหญ่หรือเชิงอุตสาหกรรมเหมือนต่างประเทศไม่ได้ ดังนั้นการที่จะ ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ในการพัฒนา การลดต้นทุนหรือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นเรื่องยากอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่เป็นเกษตรกรรายย่อยมันก็มีข้อดี
ครับ
คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเองสร้างภูมิปัญญาวิธีการเลี้ยงที่หลากหลายเอามาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยครับ
ครับ เอามาปรับใช้ได้ใช่ไหมครับเหมือนที่นี่ก็มีการผลิตปุ๋ยเหมือนกันถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
นำ
ที่นี่ก็มีการผลิตปุ๋ยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมูลสัตว์เนี่ย
ครับ
ปกติแล้วก็จะมีธาตุอาหาร พืชครับ NPK หรือธาตุปลีกย่อยอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้เข้มข้นหรือสูงมากเท่ากับปุ๋ยเคมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีมีคุณภาพเราก็สามารถที่จะเพิ่มองค์ประกอบที่เป็นธาตุอาหารพืชเหล่านี้ให้เข้มข้นขึ้นโดยการใช้ผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมการเกษตรอื่นๆเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของการที่เราเอาเปลือกกุ้งเปลือกปูที่มีเยอะเพราะเราเป็นพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ครับ ครับ ครับอาจารย์ ครับในพื้นที่ใช่ไหมครับ
เอามาเป็นส่วนผสมในมูลสัตว์แล้วก็หมักเอาไว้จนกระทั่งมันเกิดกระบวนการย่อยสลายจนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มาเป็นการแปรรูปเป็นอัดเม็ดบ้างหรือเป็นผงบ้าง
อ๋อมีหลายอย่างเลยใช่ไหมครับที่นี่
หรือเอา ใช่เป็นหลายอย่างแล้วก็อาจจะเป็นปุ๋ยน้ำหมัก
ครับ
ก็อาจจะผลิตได้แล้วก็ไปกระจายให้เกษตรกรนี่ก็เป็นรายได้ของฟาร์มอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรา ก็สามารถขายเพิ่มราคาได้จากปุ๋ยคอกกระสอบละ
ครับ
40-50 บาท
ครับ
น้ำหนักสัก30 กิโลตอนนี้เราก็ขายอยู่150 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่มันก็ไม่ใช่มูลสัตว์
โอ้ ครับมันก็มี
นะครับมันก็แปรสภาพไปแล้ว
แบบเป็นมีอย่างอื่นผสมผสานไปด้วย
ค่ะ ใช่ ยิ่งเราเติมจุลินทรีย์พวก ไตรโคโดมาหรือแม้กระทั่งตรงนี้เราเอาสาหร่ายทะเล
ครับมีการ
สาหร่ายแกรมสาหร่ายสีน้ำตาลเหล่านี้ที่มันคลื่นซัดมาจากใต้ท้องทะเลเนี่ยซึ่งมันก็จะเป็น พืชที่มีฮอร์โมนพืชหรือมีการนำมาใช้ในเชิงของการ มองไปเชิงของพวกกรดอะมิโนหรือส่วนประกอบของพืชที่มีประโยชน์เอามาเป็นส่วนผสมด้วย
ครับ แล้วเหมือนส่วนใหญ่ก็ คืออาจารย์ก็มีที่นี่มีแบรนด์ปุ๋ยของมีก็มีเหมือนกัน
เราได้ชื่อแบรนด์มาจากกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาร่วมทำงานแล้วเกษตรกรเสนอให้เป็นชื่อว่า
อ๋อ ครับ
พญาอินทรีย์ซึ่งก็มองในแง่ของความ
ครับ
เด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นแล้วก็พญาอินทรีย์ก็
มาจาก
จับกุ้ง
อ๋อ
ซึ่งเราก็เอาเปลือกกุ้งเนี่ยมาเป็นส่วนผสมใน
เพิ่มแคลเซียมใช่ไหมอาจารย์
ทั้งโปรตีนกรดอะมิโนแคลเซียม พวก ไคโตซานเหล่านี้ครับเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งมันก็มีอยู่แล้วจากกระบวนการหมักข้อเสีย
ครับ
ของการเลี้ยงโคหรือกลไกการพัฒนาโคบ้านเราคือ โรงเชือดไม่มีในพื้นที่ต่างๆอย่างถูกต้องดังนั้นการที่ทางผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคต้องการคือต้องการเนื้อคุณภาพผ่านกระบวนการแปรรูปการเชือดที่ถูกต้องเนี่ยมันจึงเป็นข้อจำกัดหรือเป็นปากขวดอยู่ว่าเกษตรกรไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ทุกพื้นที่เพราะว่าการที่จะมีโรงเชือดที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
เรื่องที่ใหญ่ที่จะต้องลงทุนเกษตรกรไม่สามารถที่จะลงทุนเรื่องโรงเชือดได้ดังนั้น เราก็มีการเรียกร้องในส่วนภาครัฐหรือ ผู้ประกอบการเอกชนที่มีศักยภาพเนี่ยลงทุนในเรื่องของโรงเชือดให้แต่ละพื้นที่ตอนนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่นะครับนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถที่จะทำเนื้อคุณภาพส่งออกหรือทำตลาดได้อย่างเต็มภาคภูมิจากการที่เรามีข้อจำกัดเรื่องโรงเชือดในพื้นที่แต่ละพื้นที่ แล้วก็ปัญหาเรื่องการตลาดที่เราพยายามที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนคนไทยผู้บริโภคก็คือว่าเราจะต้องสนับสนุนการกินเนื้อ ของบ้านเราคือการเลี้ยงโคบ้านเราจะเดินหน้าได้ก็คือจะต้องมีผู้บริโภคในเมืองไทยเป็นฐานในการที่ทำให้เราสามารถขายเนื้อได้ไม่ใช่ว่าผู้บริโภคไปกินเนื้อต่างประเทศซะหมดจนกระทั่งชาวบ้านที่เลี้ยงวัวไม่มี การ ขายเนื้อได้มันก็เป็นข้อจำกัดที่เราก็เดินหน้าต่อไม่ได้แต่หลายๆคนก็บอกว่าเนื้อบ้านเรามันคุณภาพไม่อร่อยหรือสู้ต่างชาติไม่ได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเองก็พัฒนาเนื้อให้มันเทียบเท่ากับต่างชาติในรูปแบบของเราดังนั้นผู้บริโภคก็ต้องพยายามที่จะทดสอบหรือลองบ่อยๆแล้วก็ต้องพยายามระลึกเสมอว่าเศรษฐกิจบ้านเราการทำเกษตรกรรมบ้านเราจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคนไทยเราเนี่ยบริโภคสินค้าเกษตรหรืออาหารหรือสินค้าทุกอย่างของบ้านเราเนี่ย
ของคนไทยด้วยกันเองใช่ไหมครับ
มันมีความเกี่ยวข้องกับการรอดของประเทศเช่นเดียวกันในเรื่องเศรษฐกิจที่เราต้องนิยมของไทยบริโภคของไทยนะครับก็ถ้าพูดกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เกษตรกรก็อยู่ในสภาวะที่ ลำบากเนื่องจากตลาดโคบ้านเราเนี่ยมันราคาไม่ดีตอนนี้โคขุนอยู่ที่
ครับ
60-70 บาทเอง จากที่เคยเป็น สูงขึ้นถึง100 บาทที่ผ่านมานะครับจากปัจจัยปัญหาที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับดังนั้น
ครับ
การที่ฝากถึงเกษตรกรก็คือว่า หลายๆคนที่เป็นอยู่เริ่มที่จะขายแม่วัวออกไป
ครับ
แล้วก็เลิกเลี้ยงเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าเกษตรกรที่เคยเลี้ยงเนี่ยมีภูมิปัญญามีความรู้แล้วไม่เลี้ยงต่อมันหมายถึงว่าการสูญเสียตั้งแต่ภูมิปัญญาและองค์ความรู้ของเกษตรกรที่มีอยู่แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็จะไม่มาเลี้ยงนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากถึงเกษตรกรไทยว่ายังต้องรักษาแม่พันธุ์เอาไว้สักวันหนึ่งราคาวัวดีขึ้นเราก็พัฒนาต่อนะครับ
ครับ
ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เรามีแม่โคอาจจะยังไม่เยอะนะครับมีประมาณ70กว่าตัวเนี่ยเราก็มีลูกโคที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้45ตัวเป็นต้นแล้วก็ถือว่าเป็นพันธุ์ดีนั่นเรามีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ตั้งใจที่จะให้ได้ลูกโคพันธุ์ดีเราก็จะกระจายลูกโคเนี่ยไปสู่เกษตรกรทั้งตัวผู้และตัวเมียดังนั้นเราสามารถที่จะบอกว่าเราขายพันธุ์โค ที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตหรือแม้กระทั่งลูกตัวผู้ที่จะไปเลี้ยงขุนเราก็มีขายนะครับดังนั้นในเรื่องของการ เลี้ยงของเกษตรกรบางรายที่ยังไม่ได้มี เป้าหมายแหล่งพันธุ์ก็สามารถที่จะมาซื้อจากที่นี่ได้เราสามารถขายให้เกษตรกรในราคาที่ยุติธรรมนะครับตามความเหมาะสมทั้งส่วนของเกษตรกรที่รับไปแล้วเราก็จะตามไปเป็นทีมพี่เลี้ยงในการส่งเสริมตั้งแต่การเลี้ยงการจัดการจนถึงการตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังหรือมุ่งหวังว่ามหาวิทยาลัยหรือสถาบันขั้นสูงเพื่อความมั่นคงทางอาหารแห่งนี้เนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในอนาคตได้จากการสร้างฐานองค์ความรู้จนกระทั่งถึงไปเป็นพี่เลี้ยงในฟาร์มของเกษตรกรจนกระทั่งถึงการตลาดได้ในอนาคตนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากในการ เลี้ยงโคนะครับก็คือถ้ามีข้อสงสัยปัญหาอะไรสามารถสอบถามมาสอบถามที่นี่ก็ได้ หรือทางเพจเราก็มีถูกไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
แล้วสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากๆครับอาจารย์ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มา
ครับ ครับ
ให้ความรู้ แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโครวมถึง การเอาตัวรอดในเศรษฐกิจยุคนี้ ในการทำภาคเกษตรกรรมว่าเราต้องเดินหน้ายังไงและถึงจะอยู่รอดนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผมเลี้ยงโคมาตั้งแต่ ปี 2544 นะครับ ตอนนี้ก็ ตกประมาณ 23 ปีนะ ก็คือทุกครั้งที่อาจารย์มีหนังสือเชิญไป ผมก็มาทุกครั้งที่มาศึกษาที่ได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือมากๆเลยก็คือทางปาล์มหมักขี้เค้กหมักนะครับ ได้ไปใช้ประโยชน์เพื่อลดต้นทุนในฟาร์ม นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือวัวไม่มีราคา เราเลี้ยงแล้วเราขายยาก ถ้าเราไม่ลดต้นทุนอ่ะ เราไปไม่ได้จริง ๆ กับอาชีพนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือพยายาม สนับสนุนอาจารย์ให้ ทำโรงเชือดทำห้องบ่มทำห้องตัดแต่งที่นี่เพื่อจะได้เป็นโมเดลของเกษตรกรเพื่อจะได้ไปขยายผลต่อ
สำหรับการที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อนะคะ บรรทัดสุดท้ายเรารู้อยู่แล้วว่าการเลี้ยงโคหรือว่าการทำอาชีพต่างๆในบรรทัดสุดท้ายก็คือเราจะต้องมีกำไรจากกิจการงานที่เราทำพร้อมทั้งระหว่างทำเนี่ยเราก็ต้องมีความสุข ดังนั้นถ้าพอยไปที่ในเรื่องของโคเนื้อเลยเนี่ยพี่มองว่า2ส่วน ก่อนที่คุณจะเลือกเป็นอาชีพเนี่ยคุณต้องตัดสินใจให้ได้ว่าคุณต้องการไปในแนวที่พัฒนาสายพันธุ์ หรือในแนวของการที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะส่งเนื้อเพื่อที่จะไปขายนะคะ ดังนั้นถ้าใครไปแนวพัฒนาสายพันธุ์ คุณก็ต้องศึกษาไปอีกแนวทางหนึ่งว่าตลาดต้องการสายพันธุ์ไหน และถ้าคุณไปเลี้ยงจริงแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะขายได้ตามที่ตลาดเขาต้องการหรือไม่ เพราะในการพัฒนาสายพันธุ์นั้นน่ะมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ชนิดสายพันธุ์ แต่มันก็คือแบรนด์ของฟาร์มนั้นๆด้วย ซึ่งมันต้องใช้เงินแค่ไหนเพียงใดอันเนี้ย ท้ายที่สุดคุณต้องศึกษาตลาดตั้งแต่ต้นจนจบ แต่วันนี้ที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันเนี่ยก็คือได้รับ point ในเรื่องของการที่จะพัฒนาในเรื่องของการขายเนื้อ ถ้าคุณต้องการที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเพื่อขายเนื้อ คุณก็ต้องรู้ก่อนว่าเนื้อพรีเมียมนั้นน่ะคุณต้องเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรยังไงบ้าง เพราะถ้าคุณต้องการขายเนื้อในราคาที่แพงๆ แต่คุณไปเลี้ยงประเภทพันธุ์พื้นเมือง หรือพันธุ์ที่ไม่มีไขมันแทรก หรือพันธุ์ที่ตลาดไม่ต้องการ ต่อให้คุณได้น้ำหนักแค่ไหนก็ตามเนี่ยราคาน้ำหนักของวัวมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะได้ราคาต่อกิโลเท่านั้น ดังนั้นนอกจากสายพันธุ์ที่คุณเลือกแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือวิธีการเลี้ยง เพราะแม้ว่าคุณจะเลี้ยงจนอายุหรือน้ำหนักมันได้ แต่ถ้าคุณไม่ทราบถึงวิธีการเพื่อจะทำให้มันพรีเมียม เช่น การตอนวัวหรือว่าในเรื่องของอาหารที่ถูกต้อง ก็บรรทัดสุดท้ายคุณก็ไม่สามารถที่จะได้เปอร์เซ็นต์ซากที่ดีพอในการที่จะทำให้มันมีมูลค่าตามที่คุณต้องการได้ รวมถึงบรรทัดสุดท้ายถ้าคุณได้ในราคาที่ต้องการ สิ่งที่คุณต้องดูก็คือ ต้นทุนของคุณ เพราะท้ายที่สุดทุกอาชีพต้องการกำไร ดังนั้นถ้าคุณเลี้ยงแล้วเนี่ยใช้ต้นทุนที่สูงมาก แล้ววัวคุณขายได้ราคาดีก็ตาม แต่ถ้าต้นทุนมันสูงกว่ากำไรเมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องกลับไปคิดนะคะว่าสิ่งที่ทำได้นั้นมันตอบโจทย์คำว่าเป็นอาชีพหรือเปล่า ดังนั้นก่อนอื่นทุกอาชีพอะค่ะ ถ้าจะฝากก็คือว่าศึกษาระยะเวลาแนวทางมันให้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ ยิ่งเป็นวัวแล้วเนี่ยกว่าที่เราจะขายมันได้เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยในการถ้าเราเริ่มตั้งแต่เลี้ยงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 36 เดือน ไม่น้อยเลยนะคะ ถ้ามาผิดทาง แต่ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อที่จะขุนต่อ มันก็ต้องใช้เวลาประมาณ10 เดือนเพื่อที่จะให้มีคุณภาพ ดังนั้น 10 เดือนนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเป็นเงินลงทุนที่สูงมากในการที่จะให้อาหาร สรุปก็คือว่า อย่าทำอะไรตามกระแส แล้วก็ให้ศึกษาแนวทางตั้งแต่ต้นจนจบ และท้ายที่สุดแม้ว่ามันจะมีกำไรดี สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ คุณมีความสุขในระหว่างทางที่ทำหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรทำกินในวันนี้ ตอนหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นโปรดติดตาม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ